จักยากันก็บ่ได้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องปองปลาสำบายดีกันสุผู้สุคน
บ่ได้ดอกเยียวยาแล้วสิได้หยัง
มากินข้าวช่วงบายบายให้เก๋ๆน้ำกันพี่น้อง
แต่ว่าคือมีซื้อมาเลยมันอ่านมื้อเช้าอีโกว่า
เราได้เยียวยาอยู่ตี
ยายบนอยู่ทงหน้าเด้อมื้อนี้ออกมาหน้านอกอยู่ทงหน้า
แล้วว่าเราได้บ่ได้แต่พ่อใหญ่แสง เออหนูไปถามอยู่
อยู่ทงหน้าพี่น้องช่วงบายบายไงเก๋ๆละล่ะนะ
ที่บ้าน
ห้าพันหนึ่ง
คะอ่าว่าสิพากันกินส้มตำ
เออ ที่บ้านหนูเคยไปถามถามยากันยากันได้บ่ได้
บัดนี้พอดี พอดีอัน
ผู้แสงเลยผู้แสงบ่ได้จัก
ยายนะคะคุณยายน้องสาวพอนี่ล่ะ
บ่ได้หยังจักอย่าง ที่ว่าเขาให้มา
นี่ล่ะหน้าเล่าเพิ่นพากันเขาไปรับเงินเยียวยาออก
อำเภอเขาให้มา สำรวจอะนะ
เนี่ยบ่ตำรวจว่าพ่อใหญ่แปรดิ
มาก็เลยมาสู่กันพี่น้องบัดนี้สิกินข้าวกับตำบักหุ่งได้บัดนี้พี่น้อง
บ่มีซื้อมาแหม
พ่อใหญ่แปรไปเฮ็ดซื้อใหม่
สิกินข้าวกับ
หนูไปสำรวจ
ได้บัด
ส้มตำนะคะ
แต่เฉพาะพี่ซื้อได้นี่
ฝีมือยายบนมามาบัดนี้พี่น้องมีแกงขี้เหล็กมีหยังแน่ดอกเอาหลายๆอย่างหลายๆแนว
ได้อยู่แล้วข่อยมีซื้อเดียวนึงข่อยบ่ยากคือหมู่เด้
กินกับผู้เฒ่า
ข่อยมีสิ่งเดียว
กินแล้วสิเฮ็ดหยังบัดนี้
เออบ่ไปกวนเขาบ่
บ่บ่ยากเลยเขาเอิ้นเอาเลย
กินแล้วสิพาลงงมหอยพี่น้องรอลองรอลอง
เออเขาจะ มารับเอาเองเจ้าของมารับเอง
ไม่ใช่เจียงไม่ซื้ออยู่ติมื้อเช้า
สิพาลงงมหอย
เจียงไหนเจียงนั่นนั่นเจียแม่
อันบ่ได้อยู่ไกลเด้อนี่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะนะคะ
บ่มีดอกบ่มีดอก
ไปเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เป็นหน้านอกบ้านนะคะหน้าทงนอกบ้าน
คุ้มเฮามันบ่มีดอกมีถือกู
บัดนี้อัน
ฟังเสียงคักๆกันแม่นนั่น
ยายอุบลก็เลยออกมานะคะหน้าเล่าเป็นแบบว่าเศรษฐกิจ
มันนั่งอยู่บน มาพยาการมา
เศรษฐกิจพอเพียงนะไรนาส่วนผสม
บ่
เออกินหลายอยู่
ผสมผสานนะ
ว่าเขา
นี่มา
พี่น้อง
ให้มาสำรวจมีซื้อไม่ยี่ดีพ่อใหญ่แสง
ทางพุ่นกับพุ่นเป็นหน้าเขา
ไม่การไม่ได้สำรวจ
แล้วก็
เดี๋ยวยายบนสิพาทายให้เบิ่งดอกนะคะเดี๋ยวจังน้อยสิไปงมหอยกินข้าวก่อนพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันก่อน
บ่บ่มีซื้อมาซั่นเด้บัดนี้มื้อเช้านี้โกว่า
อัน
นะคะ กินข้าวยิ้มแล้วก็จังสิ
นั่นเดียว
จำ
เออ
ลงไปงม
จุกว่านี่แม่น
อีผัวก็ว่าเอ้าเพิ่น
หอย
เฒ่าบุญมา
ก็ได้เยียวยาอยู่เพิ่นก็มีซื้อมาเยกันมันว่าจังซี่
พี่น้อง มามามาบาทนี่
บัดปูโน่นน่ะ จะหันกินข้าว
มากินตำบักหุ่ง
เอามาหุ้งพี่น้อง
โอ้ยกินข้าวเช้า
แซ่บด้วยล่ะ
มามา
กินข้าวแล้วก็เผ็ดตึงๆเนาะ
ตำหู
มาพยาการเนาะ
แซ่บก็ของ
เขาเจ้ากับคอยกับหูไม่ไม่อยู่หมดเจ้า
มื้อนี้พากันนั่นเนาะโอ้
นี่ก็อ้อมกบแต่มื้อนั่นแหละยาย
มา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 
ผักกระถิน
ไปหยังมื้อนี้ก็มากรีดยางแล้วมาลอย
กินแล้วก็แล้วดิไปนั่นเลยดิ
ถอยหลังถอยหลัง
ถึงแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุผสุคน ไฮ ฮัลโหลทักทายพี่น้องทั่วโลกนะคะมื้อนี้ยายบนผ้ามาเล่นทงหน้า นะคะ นี่เป็นคือสวนเศรษฐกิจพอเพียงของคุณยายดีตาลนะคะเพิ่น อยู่นอกทงน้อยหนึงแล้วก็ อันนี้เป็นกระชังปลาปลาน้อยเนาะ เพิ่นอนุบาลปลาลูกปลาตะเพียนหรือเปล่าก็บ่รู้ยายบนบ่มั่นใจแต่ว่ายายบนถือถุงเขียวๆสิมาหยัง สีมางมหอยไปปล่อยอยู่ทอสิเมียนอยู่บ้านยายบน มาเบิงพี่น้องว่ามันสิได้บ่นะคะฝากช่องนี้ได้พี่น้องเด้อถ้าเบิงแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจติดตามช่องใหม่ให้ยายบน อ่าอีสานชาแนลด้วยนะคะยายบนคนเดิมเด้ออีสานชาแนลนะคะเป็นอ่า ชาแนลสองนะคะพี่น้องฝากแน่จังน้อยนะคะถ้าดูแล้วนะคะชีวิตบ้านๆแบบนี้เนาะ ว่าเฮาสิอยู่จังไหนกินจังไดการดำเนินชีวิตเป็นจังไดคอนเทนต์นี้เกี่ยวกับบ้านๆอีหลีพี่น้องอาจจังไดก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจยายบนแน่นะคะสิงมหอยถามมาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ มาเลยพี่น้องเดี๋ยวจะพางุ้ม แดดมันฮ้อน อ่าแดดมันฮ้อนพี่น้องมันก็อาจจะหอยนี่มันสิอยู่เลิกเลิกเด้ น้ำ น้ำมันฮ้อนนี่หอยมันสิลงเลิกก็บ่รู้ว่าสิได้ผลหรือเปล่าเด้อบาดนี้ จะมันหอยเน่าหรือหอยหยังเนาะบาดนี้เนาะอันนี้เขาสิใส่จังไดนี่เหรอ เขาสิใส่จังไดนี่
กูบอกว่าเอากะคูมา
มันแมนอยู่บ่ซาน
ใส่กะคูน่ะมันก็งุ้มป๋องป๋องใส่ใส่สิมันใส่ยากตัวเนาะโอ้ย
แม่นติ โอ้คือมีแต่หอยเน่า
เน่าบางเนี่ย
โอ้ย มีแต่หอยเน่าบาดนี้มันบ่คือดอกเด้อ มันบ่คือดอกเด้อบาดนี้
คือ
เอาอีหลีตัวล่ะได้แต่หอยเน่านี่มีหน่วยเด็ดหน่วยนั่นตัวเดียวนี่
มันอยู่กาบบักพร้าว มันก็จับตัวมันลงไปตัวมันร้อนแดด
มันบ่คือดอก
มันร้อนแดดมันร้อนแดด
โอ้ยมันบ่มีข้าวคั่วใส่เออได้อยู่พี่น้องนี่ เออได้ได้ได้ คุณยายดีเอาข้าวคั่วมาให้เนี่ย
โอ้มาเดี๋ยวมันแม่นเลานอนแล้วติ
มาตั้งกล้องไว้ไปเอาให้ในซานไปมาตั้งกล้องไว้ก็ได้เอาขามันงะออก เอาก็สิงมไปน้ำไตตะฟังยังสี่ติ เลาะๆตะฟังยังสี่มันบ่
อืม
<laughs> พี่น้องได้อยู่เด้อค่ะเด้อ ได้อยู่เด้อน้อยน้อยน้อยใหญ่ใหญ่บนเอาเบิดเพราะว่าบ่ได้เอาไปกินบ่ได้เอาไปกินพี่น้องจะเอาไปเลี้ยง ให้มันเป็นใหญ่อยู่ในอ่างใหญ่บนหุ่นเออ เต่าทาอยู่เด้ <laughs> เอาผู้ตั้งกล้องก็ตั้งบ่เป็นบ่นี่
มันสิหงายตัว
มันเห็นกูบ่ละซาน
เห็นพุ่นเห็นจนว่า
<laughs> มาเบิ่งกันพี่น้องว่า ผลงานเฮาสิได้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 หอยบ่ มาเบิ่งมาเบิ่งผลงานมันสิได้บ่หอยมื้อนี่ สี่ปีแล้วพี่น้องที่ยายบนบ่ได้ ที่ยายบนบ่ได้สัมผัสอ่าแบบนี้เนาะ <laughs> ชีวิตบ้านๆแบบนี้ โอ้ยไม่ยังล่ะเขา เขาเสือ แดดมันฮ้อนมันก็สิลงเลิกแน่จังสี่นะหอยนะ ถ้ามันไอ ถ้าอากาศมันเย็นหอยมันก็จะขึ้นตะฟังนี่พี่น้อง ถ้าแดดมันฮ้อนหอยมันก็สิลงต่ำ บ่รู้ว่าเฮาสิได้ หน่อยได้หลายปานไหนพี่น้อง <laughs> โอ้ยขำเจ้าของได้บาดนี่ น้อยน้อยน้อยใหญ่ก็สิเอาเบิดล่ะ โอ้ยหิน <laughs> หินบาดตีนแล้วพี่น้องเอ้ยบาด เออได้อยู่ เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดน้ำไหวจังสี่มันก็ไปเบิดเลยเด้มันลอยเด้ มันก็สิลอยเนาะหอยแหม อ้าว นี่คือบ่บัดนี้พี่น้อง น้ำเพิ่นคันหรือบ่คันบูบาด โอ้หูดเอาน้ำเสาอันนี้ น้อยน้อยๆก็เอาเบิดละ โอ้ยลอยหลอลอยลอง อิ้วพี่น้องเลย มันหน่วยตายกันหลายว่ะ เฮ้ย เปียกเบิด ได้พี่น้องบ่ได้บ่ได้มันเปียก มันเปียกมันเปียก เดี๋ยวรอขอคู่กันพี่น้องรอขอคู่กัน อันนี้เป็นอันกระสังปลา ลูกปลา ลูกปลากระเพียนหรือปลานิ่นเนี่ยพี่น้องโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าตกน้ำแล้วกล้องตกน้ำแล้วบัดนี้ น้อง ยุบยับยุบยับอยู่นั่นแหละ ก็เป็นลูกปลาเนาะ ถ้าเบิ่งเฮาสิได้บ่พี่น้องเฮาถามมาชมผลงานว่าสิได้ส่ำใด